จ้าเพื่อนๆ มากินข้าวกันวันนี้ ทีแรกว่าจะรอกินพร้อมเพื่อนรอไม่ไหวหิว เดี๋ยวให้เพื่อนมาเพื่อนกินทีหลัง นี่กินนี่ ยำหอยดอง เห็นไหมยำหอยดอง ก็มีน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มไก่ ไก่ต้มน้ำปลา นี่น้ำจิ้มไก่กินกับผักนี่ ไก่ต้มน้ำปลาแพทต้มไว้ตั้งแต่ Thanksgiving อันนี้ไก่ turkey เพื่อนเอามาฝาก ไก่ turkey ที่เขากินไอ้วันขอบคุณพระเจ้านะ เขาแบ่งมาฝาก แล้วก็มีผักนี่ กินกับหอยดอง มากินข้าวกัน หิว รถก็เสียเมื่อเช้าอ่ะ เมื่อเช้าไอ้สัตรถอ่ะสตาร์ทไม่ติดแบตเตอรี่มันอากาศมันหนาวมาก แล้วแบตมันมันไม่ทำงาน มันเย็นจัดอ่ะ มันไม่สตาร์ทอ่ะ เมื่อกี้ช่างมาดูแล้วก็สตาร์ท jump start ไว้ ก็แพทก็ไปสตาร์ทเครื่องอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมง แล้วก็ดับเครื่อง ไม่ติด แสดงว่าแบตเสีย จะต้องเปลี่ยนแบตใหม่ แบตมันคงจะนานแล้วเนาะสี่สามสี่ปีแล้วอะแฟนบอกว่าเออเดี๋ยวจะซื้อแบตมาเปลี่ยนให้ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะออกไปช้อปปิ้งกับเพื่อนด้วยไง จะไปเกรทมอลล์เพื่อนจะไปดูของ อืมรอไม่ไหวเมื่อเช้า เดินไปส่งเคเว่นง่ายเดินวิ่งไป ดีนะ ออกกันแต่เช้ารู้ตัว ปกติจะไม่ออกสายไงไปส่งเคเว่นก่อนโรงเรียน สตาร์ทก่อนโรงเรียนสตาร์ทครึ่งชั่วโมง เอาไปสตาร์ทรถอ้าวรถไม่ติด รีบเดินไป แพทก็วิ่งเคเว่นเดิน แพทก็วิ่งไปกลับ กลับมาหิว หิวข้าวทนไม่ไหวกินก่อนแล้วต้นผักชีน้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอร่อย น้ำจิ้มไก่ อร่อยดี เดี๋ยวให้เพื่อนมาเพื่อนกินทีหลัง <laughs> บอกให้เอาแตงกวามาด้วย ไม่มีแตงกวากินกับหอยดองกินหอยดองอร่อยนะหอยดอง สั่งซื้อมาจาก แอล เอ หอยดองที่นี่ก็มีขายนะ แพ็คซื้อมาจาก แอล เอ แต่หมดแล้วแหละ ก็ไม่ได้กินบ่อยหรอก ถ้าอาหารไทยที่นี่จะแพงมาก นานๆกินทีได้นะ กินบ่อยไม่ได้นะ อาหารไทยที่นี่แพง อืม อืม ไก่ต้มปลาก็มี กินกับน้ำจิ้ม กินก่อนเดี๋ยวเนาะหิว <laughs> เมื่อคืนอากาศ เมื่อคืน อากาศหนาวมาก ฮีเตอร์ทำงานทั้งวันทั้งคืนเลย นี่ยังไม่มีแดดเลยข้างนอก กินพริกลูกโดดหน่อยสักเม็ดหนึ่ง อยากกินเผ็ดๆ เอาสักเม็ดหนึ่งแล้วกัน พริกเม็กซิกันเผ็ดมาก เผ็ดกว่าพริกไทยอีกอะ ลูกก็ไปโรงเรียน สามีก็ไปทำงาน แพทก็อยู่บ้าน <laughs> อยู่คนเดียว ปีหน้าไปเรียนละ ปีหน้าไปสมัครเรียนไว้ ปีหน้าเริ่มสตาร์ทเรียนหนังสือ เรียนภาษาอังกฤษนี่แหละ แพทพูด แพทไม่เก่งภาษา ฟังรู้เรื่องอะไรอะไรออก พูดก็ไม่สำเนียงไม่ค่อยถูก ไปเรียนหนังสือ หัดพูด หัดอ่าน หัดเขียน ได้เก่งๆ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะ แพทมาอยู่ใหม่ๆ แพทก็ไปเรียน ตอนที่มาใหม่ๆ ครั้งแรกเลย ปีแรก ไปเรียนได้ปีหนึ่ง ก็ไม่ได้เรียนต่อออกมา ออกมาทำงาน พอไม่ได้ทำงานแล้ว หยุดทำงานแล้ว ก็กลับไปเรียนต่อ อันนี้แหละ ภาษาอังกฤษแพทไม่เก่งหรอก ยอมรับเลย พูดก็ไม่เก่ง แต่อ่านได้ บางคำ คำบางคำยังฟังไม่รู้เรื่องเลย ฟังรู้แต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ไม่รู้ความหมาย อืม อืม อร่อย ไก่ ไก่ turkey เนื้อมันจะแห้งกว่าไก่ บ้านเรานะ ไก่ไทยเนาะ เนื้อมันแห้ง เหนียวกว่า มันน้อยกว่าด้วย แต่หอยดองอร่อยมากเลยหอยดอง แซ่บมากหอยดอง เสียดายไม่มีแตงกวา หอยดองกินกับแตงกวาเนี่ยอร่อย อืม อืม เปิดโทรทัศน์ข้างหลัง กินขอพริกอีกเม็ดหนึ่ง อยากกินมาก เดี๋ยวมันหยดให้เพื่อนๆดูนี่ พริก เห็นไหม ขอสักเม็ดหนึ่งนะ หอยดอง อืม อร่อย เผ็ด ชอบแทะปีกไก่ แทะปีกไก่ อืม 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 มะเขือหน่อยเนาะ ไม่ค่อยมีผักหรอกมะเขือก็ไม่สดเห็นไหมเนี่ย ข้างในมันเป็นดำๆ ไม่ได้ไปตลาดนี่รถเสียเหมือนกัน รถเสียไม่ได้ไปตลาดเนี่ย เดินรับส่งเคเว่น เดี๋ยวตอน ตอนไปรับก็ต้องเดินไป โรงเรียนอยู่ไม่ไกลจากบ้านหรอก อยู่ใกล้บ้าน เดินประมาณ เดินช้าเดินเร็วอะ เดินช้าก็ยี่สิบห้านาที เดินเร็วก็ยี่สิบนาที อืม ประมาณครึ่งชั่วโมงอะทีเดียว ยี่สิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงอะ อืม ไม่รู้แซ่บอะไร แพทมาแซ่บไอ้นี่แน่ หอยดองอะ อร่อย เดี๋ยววันนี้จะไปช้อปปิ้ง ไปดูนู่นดูนี่ เดี๋ยวจะ ทำคลิปมาฝาก ไม่รู้จะทำได้น้อยได้มากขนาดไหนนะ จะถ่าย ร้านกระเป๋ามาฝาก กระเป๋าแบรนด์เนมดังๆที่นี่นะ อืม อืม กินเผ็ดตอนเช้ามากก็แสบท้องแบบ กินเถอะอยากกิน ใช่ ไข่ turkey นี่ เนื้อมันแห้งมากเลยนะ แบบแห้งสุดๆอ่ะ เนื้อหยาบๆอร่อยสู้ไก่ไทยไม่ได้นะแพทว่า แพทว่าไก่ไทยอร่อยกว่า คำใหญ่ไปไหม กินคำใหญ่ๆจังอร่อย เก้าโมงครึ่งละ อร่อยนี่แหละ ไก่ต้มปลาแพทเนี่ย เนื้อมันนิ่มดีอะ เนื้อมันนุ่มกว่าไก่ turkey นะ เผ็ดไม่รู้เผ็ดอะไร อืม เผ็ดนี่ อิ่มละ อยู่บ้านคนเดียวก็อย่างนี้นะ มีโทรทัศน์เป็นเพื่อน มี YouTube เป็นเพื่อน คำสุดท้ายแล้ว ไม่ไหวแล้วอิ่ม กินหอยดอง เดี๋ยวรอแตงกวามากินแตงกวาอีกรอบ ตอนนี้กินกับถั่วฝักยาวไปก่อน อืม แซ่บสุดๆ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย